พุทธศาสนิกชน และอุบาสกอุบาสิการ่วมทำบุญตักบาตรหลวงปู่ครูอาจารย์ ที่ศาลาหลวงพ่อทรงธรรมวัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ พลเอกบุญเกิดวาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการ นายธนิตพงษ์เฮียโก้ชัยพัชรีกร เลขานุการกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ ผู้บริหารบริษัทอู่ เจ เค คาร์เซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งหก จำกัด พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ ตลอดจนพุทธตลอดจนพุทธศาสนิกชนและอุบาสกอุบาสิกา ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเช้าหลวงปู่ครูอาจารย์จำนวนหกรูป ประกอบด้วยหลวงพ่อทองสุขอุตตรปัญญโย วัดอนานโยทิพยาราม จังหวัดพะเยาประธานฝ่ายสงฆ์ หลวงตาสามเรือนปุญเยสโก วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ พระอาจารย์วิวัฒน์ยโสธโร วัดป่าฐานสโมบูชา จังหวัดเลย พระอาจารย์บุญเลี้ยงสิริปัญญโย วัดป่ารวมใจ จังหวัดบุรีรัมย์ พระอาจารย์พิพิธปิยธรรมโม สำนักวิปัสสนาโคกสำราญ จังหวัดนครพนม ตลอดจนพระภิกษุสามเณรวัดอโศการามจำนวน ยี่สิบ รูป และคณะแม่ชีวัดอโศการามจำนวน สิบ ท่าน ร่วมเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่บูรพาจารย์ผู้ทำคุณประโยชน์ทั้งปวง จากนั้นพลเอกบุญเกิดวาดวารีประธานชมรมชาวสมุทรปราการ นายธนิตพงษ์เฮียโก้ชัยพัชรีกร เลขานุการกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำผู้บริหารอู่ เจ เค คาร์เซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งหก จำกัด พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำตลอดจนพุทธศาสนิกชนและอุบาสกอุบาสิกา ร่วมถวายภัตตาหารเช้าถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กรวดน้ำรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยบรรยากาศภายในงานยังมีพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญนำอาหารคาวหวานประเภทหอยทอดผัดไทยมาเปิดเป็นโรงทานให้บริการแก่ผู้ที่มาร่วมทำบุญตักบาตรหลวงปู่ครูอาจารย์ในครั้งนี้ด้วย
นะครับ ศาลาธรรมแห่งนี้นะครับจะทำบุญ นี้นะครับจะทำบุญส่งท้ายปีใหม่ นะครับก็จะพิจารณานะครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน